ไปดูผลกระทบกันหน่อยครับช่วงโควิดที่เกิดขึ้น
ค่ะ
รอบใหม่นี้นะครับก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะหลากหลายอาชีพได้รับผลกระทบหนึ่งในนั้นก็คือลิเก
อืม เออ
ลิเกก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันฮะแต่ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากที่เกิดขึ้นนะผันตัวเองมาขายโรตีในโลกโซเชียลฮะไปดูลีลากันหน่อยฮะ
ใช่ ค่ะ
เป็นแผ่นกลมๆสายนมสายไข่ คนนิยมสายนมสายไข่สายไข่สายนม โรตีเป็นแผ่นกล
โอ้โฮ
น่าจะเป็นการร้องลิเกแบบประยุกต์นะ
มๆนม
<chuckles> ออนไลน์ ฟังออนไลน์กัน
นี่ครับลีลาไม่ธรรมดาครับสมแล้วกับที่ตัวเองเนี่ยเป็นพระเอกลิเกจริงๆนะฮะพระเอกลิเกคนนี้ชื่อว่านายชยพลนะฮะเกษมเนตรวัย สี่สิบห้า ปีครับเจ้าตัวก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดนะครับจนงานก็ไม่มีครับก็เลยเนี่ยหันมาขายโรตีสายไหมครับชื่อเอโรตีสายไหมครับอยู่ที่หน้าวัดชัยวัฒนารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ทุกวันฮะนายชยพลฮะก็จะแต่งตัวนี่ฮะลิเกทรงเครื่อง
อาต้องแต่งน่งแต่งหน้าก่อน
ทาแป้งดอดแบบนี้ก่อนนะฮะก็จากนั้นก็เขียนคิ้วเขียนตาทาเขียนปากอันนี้เนี่ยอุ้ยเก่งเนาะไอ้มองมุมนี้นึกว่าพี่ชยามิตรชัยนะลองดูนะ
เออ เออ ก็มีความคล้ายอยู่นะ
คล้ายๆเหมือนกันนะฮะ แล้วก็นี่ฮะแต่งองค์ทรงเครื่องแบบเต็มยศครับเพื่อจะขายโรตีสายไหมนะในโลกโซเชียลหรือว่าทางออนไลน์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีแม่ยกด้วยนะน้องเอ๋ยนะเข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้การอุดหนุนเนี่ยให้กำลังใจนะครับแล้วก็ยังการที่ขายลิเกเอ้ยการที่เนี่ยแต่งลิเกเนี่ยขายโรตีแบบเนี้ยก็เหมือนว่าเป็นการดึงดูดลูกค้านะฮะ
ค่ะ เออ ขายธรรมดามันแบบอาจจะธรรมดาไปเออ
โลกไม่จำไง ซึ่งเราก็เลยไปสอบถามฮะนายชยพลครับเขาก็บอกแบบนี้ครับว่าตัวเองเนี่ย
เปลี่ยนจังหวะวิกฤตมาเป็นโอกาสนะครับเพราะ
เล่นลิเกมาตั้งแต่อายุสี่ขวบฮะจนถึง
ค่ะ
ว่าการแสดงหน้าเวทีตอนนี้มัน
ปัจจุบันตอนนี้อายุสี่สิบห้าน้องเอ๋ย
ค่ะ
ก็ไม่มีการแสดงครับต้องร่วมมือกับ
ก็เล่นมาหลายปีแล้วนะฮะหลายสิบปีก่อนเจอสถานการณ์โควิด
ประเทศชาติบ้านเมืองนะครับเพราะว่าเขาสั่งยุติไม่ให้มีการแสดงไม่ว่าจะเป็น
คณะก็ไม่ค่อยมีใครจ้างไปเล่นที่ไหน
อืม
วัฒนธรรมตามวัด
นะครับรายได้ก็
ค่ะ
งานต่างๆนะครับ
ลดลงครับ ก็เลยคิดอยากจะเปิดร้านขายโรตีสายไหมตอนแรกได้มาช่วยที่ร้านโรตีสายไหมของพี่สาวก่อนฮะพอมาเปิดร้านเองก็ไม่มีลูกค้าจนกระทั่งก็คิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้ขายดีในเมื่อตัวเองก็เป็นลิเกก็แต่งชุดลิเกซะเลยอ่ะแล้วก็ร้องลิเกขายโรตีสายไหมผ่านทางโลกโซเชียลนะจนทุกวันนี้นะฮะก็มีคนเข้ามาอุดหนุนเป็นจำนวนมากนะฮะ
เรา ไม่ได้มีทำการแสดงก็
ค่ะ
ที่สำคัญนะก็ยังเป็นการอนุรักษ์ลิเกไทยด้วยนะฮะไม่ให้สูญหายไปจากสังคมแล้วก็ในชุมชนนั่นเองนะครับใครสนใจนะฮะอุดหนุนกันได้นะฮะไปที่ Facebook ฮะเอธงชัยนะฮะ
อาไปอุดหนุนกันได้นะ